จะเอายังไงก็ให้ชัดมาที่ผมบอกไง อยากอยากจะล้มก็ล้มมาดิ นะครับทั้งสองหน้า แต่ว่าไอ้นี่หน้าอย่างหลังอย่างกันแบบนี้
ส่วน กลุ่มม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหวในยุคหลังนะเป็นม็อบเสื้อแดงเนี่ยนะมีพรรคการเมืองเสื้อส้มเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยนะใช้สัญลักษณ์สีส้มการเมืองมีสัญลักษณ์สีเป็นสำคัญนะฮะ ในการเคลื่อนไหวมุ่งเป้าหมายในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเนี่ยและทำทีว่าส้มกับแดงเนี่ยคนละพวกกัน ขัดแย้งกันคนละฝ่ายกัน แต่ความจริงแล้ว เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองแยกกันอยู่รวมกันตี นะครับเพื่อมีเป้าหมายในการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ให้พวกเขาให้ตัวเขามีอำนาจสูงสุด ในการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นเรื่องของจตุพรพรหมพันธ์จตุพรพรหมพันธ์ นะก็มีการออกมาแฉซ้ำ นะเรื่องของผู้บงการ อยู่เบื้องหลังมีการตีสองหน้า นะครับเพื่อที่จะ ล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และทุกวันคนเหล่านี้ก็ทำการโจมตีในหลวงในรัชกาลที่สิบ นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กลยุทธ์นะครับ ที่ใช้ในการหลอกลวงเนี่ย คือต้มตั้งแต่ดินยันฟ้า หลอกลวงตั้งแต่ฟ้าจะอาจรดดิน โดยไม่จำกัดวิธีการและไม่สนใจว่า ผลลัพธ์นะครับที่จะกระทบกระเทือนต่อคนอื่นจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตัวเองต้องได้ประโยชน์สูงสุด สุนัยก็เป็นกลไกหนึ่ง ที่มาเล่นงานผมก็คือว่า คือจะสดุดีนายกทักษิณโจมตีผมที่เหลือก็ โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ ยกย่องนายกทักษิณ โจมตีสถาบันกษัตริย์ และก็โจมตีผมไปดูทุกคลิปก็จะเป็นอย่างนี้ เรียกนายกทักษิณว่าเจ้านาย กันเสียด้วยซ้ำ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราก็กล้ำกลืน อยู่ด้วยความยากลำบาก แต่ว่าของสุนัยจุลพงศธรดูเสมือนหนึ่งว่า ผมไปรับงานมา และก็ไปยัดเยียดใส่ร้ายสถาบันกษัตริย์ว่าผมรับงานจากสถาบันกษัตริย์ มาสลายคนเสื้อแดง ทีนี้นี่นะครับ คุณไปถามลูกพี่คุณไป ว่าเอายังไง ก็เวลาสำแดงนี่สำแดงอีกอย่าง แล้วคุณเนี่ยนะครับในฐานะลูกน้องเขาเนี่ย ก็มาเล่นอีกอย่างหนึ่ง ต้มฟ้าจรดดินน่ะ หลอกฟ้ายันดินน่ะ จะเอายังไงก็ให้ชัดมาที่ผมบอกไง อยากอยากจะล้มก็ล้มมาดิ นะครับทั้งสองหน้า แต่ว่าไอ้นี่หน้าอย่างหลังอย่างกันแบบนี้ แต่ว่าคุณแฟร์ไหมที่ผมบอกว่าวันนั้นเนี่ยผมรู้อยู่แล้ว ว่าอย่างไรคุณก็มาไอ้เรือกลไฟเนี่ย ผมนี่ชื่นชมในความฉลาดของไอ้แก๊งนี้จริงๆนะ ฉลาดบัดซบที่สุด ก็คือข้างทฤษฎีด้านหน้านี้นะครับคนหนึ่งเสนอกราบ อีกคนหนึ่งเนี่ย เล่นบทล้ม นะครับไอ้บทล้มก็เพื่อจะไปแข่งขัน นะครับกับบรรดานะครับในตลาดนะครับในอีกตลาดหนึ่ง และขณะเดียวกันเพื่อต้องการอำนาจก็อีกตลาดหนึ่งความจริงก็คือว่านี่เป็นการข่มขู่อีกอย่างหนึ่ง ก็คือหมายความว่าคนหนึ่งเล่นบทมิชชันนารี และสุนัยก็เล่นบทเรือกลไฟ แต่ไอเรือผุผุน้ำหน้าอย่างคุณเนี่ย นะครับ ทุเรศ นะขี้ขลาดตาขาว
หัวขาวก็ด้วย
กระจอก กระจอกที่สุด บัดซบที่สุด คือมันมันจะอะไร เก่งอะไรนักหนา ผมนี่นั่งพูดอิมพีเรียลสมัยก่อนสามนาทีทหารก็เบาตัวแล้ว แต่ของคุณนะครับต้องนั่งเรือไปรับสองหมื่นไมล์แม่งใจถึงชิบหายเลย แล้วก็ชื่นชมกันแบบนี้ไอ้สังคมเฮงซวยเนี่ย ชื่นชมคนขี้ขลาดขี้ขลาดปากดีไง แต่ว่าถ้าคุณกล้านี่นะครับน้ำหน้าคุณกล้าเหมือนในบรรดาน้องๆเด็กๆเนี่ยเอาถึงไหนก็ถึงไหนแล้วเอา คุณนี่ใจขี้หมาเนี่ยนะครับคุณเป็นหมาไม่ได้มันคุณไม่ได้เป็นขี้มันได้ทำ
เออ
เด็กมันยังพูดแล้วมันมันกล้าติดคุก
ใช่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 เออ
มันกล้าเอาชีวิตเข้าแลก
เออ
ของคุณเอาอะไรเข้าแลกเอาปากเข้าแลกเจ้านายเจ้านายเจ้านายผมเจ้านายผม แล้วก็เล่นงานด้วยการที่สิบแล้วก็เล่นงานจตุพร
สุนัยจุลพงศธรนะซึ่งเป็นผู้ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เคยสังกัดพรรคของทักษิณ นะครับเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดกับทักษิณชินวัตรโดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองตอนนี้หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ สุนัยจุลพงศธรนะก็ยังคงโจมตีในหลวงในรัชกาลที่สิบอย่างต่อเนื่อง <coughs> ใช้คำพูดวาจาภาษา จนเป็นที่มาของผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองและหลบหนีลี้ภัยไปอยู่ในต่างประเทศ นะครับอย่างไรก็ตามการออกมาแฉของจตุพรพรหมพันธ์ฮะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นทักษิณก็บอกจงรักภักดีจงรักภักดี นะครับแต่ประวินเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มล้มเจ้าว่าทักษิณเนี่ยตีสองหน้า นะครับเวลาเจออยู่กับเขาเนี่ย ก็โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์แต่มาอยู่หน้าพับลิก ก็กลับ นะบอกว่าจงรักภักดี คนนี้คราวนี้นะครับจตุพรพรหมพันธ์เป็นรายที่สองแล้วนะครับที่ออกมาแฉ เรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง งานสังเคราะห์นะฮะผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะ นะว่าจริงๆแล้วนะฮะผู้บงการที่จะล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ยอยู่ที่ดูไบ นะฮะและคนที่บงการจริงๆและอยู่เบื้องหลังเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยคือทักษิณ นะ คำพูดที่ผ่านมาของปวิน นะซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองที่อยู่ประเทศ ญี่ปุ่น นะครับคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์นะที่อยู่ในประเทศไทย นะซึ่งเป็นแกนนำเสื้อแดงเสี่ยงชีวิต เพื่อทักษิณชินวัตร วันนี้คงชัดเจนแน่ การที่สุนัยจุลพงศธร ออกมาโจมตีจตุพร จนเป็นที่มาของจตุพรทำการโจมตีกลับ เล่นงานสุนัยจุลพรจุลพงศธร แล้วก็นายใหญ่ของเขานะว่าแน่จริงก็ออกมาเลยเปิดหน้ามาเลย คนหนึ่งเล่นอย่างคนหนึ่งเล่นอย่าง นะ เพื่อต้องการได้ตลาด ว่าง่าย ได้พวกที่ไม่มีสติปัญญา นะฮะกลยุทธ์เหล่านี้เป็นกลยุทธ์เชิงการหลอกลวงฮะ หลอกเอาพวกจงรักภักดีว่าเนี่ยเขาก็จงรักภักดีนะ นะ แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งทำการโจมตีเพื่อล้มล้างการปกครอง หลักตีสองหน้า ใช้ทฤษฎีการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งที่จตุพรพูดความจริงล้วนๆนะครับก่อนหน้านั้นปวินก็พูดมาแล้วซึ่งผมเรียนย้ำหลายครั้ง ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เสลักษณ์ทางการเมือง นะวันจัดตั้งพรรคไทยรักไทยคือวันล้มล้างพระมหากษัตริย์ในประเทศฝรั่งเศส เสลักษณ์สีแดงคือเสลักษณ์ของฝ่ายซ้าย นะฝ่ายซ้าย ที่ เป็นสัญลักษณ์ของคอมมิวนิสต์ แต่ กลับอ้างตัวเองเป็นประชาธิปไตย นะครับเป็นหลักคิดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ฮะ ที่มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านจับอาวุธเข้าสู้ตั้งแต่วันที่หก ตุลาคม นะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก และ สองพันห้าร้อยสิบเก้า สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก และ สิบหก ตุลาหนึ่งเก้า นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละ นะฮะเป็นหลักคิดของคอมมิวนิสต์เลย นะซึ่งได้อิทธิพลมาจากจีน นะครับโดยมีหลักของคาร์ล มาร์กซ์ อ้างทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นประชาธิปไตย นะแต่ที่จริงแล้วต้องการล้มล้างกษัตริย์เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ตัวเองเข้ามามีอำนาจในการปกครอง สังเกตฮะ คนที่เกี่ยวข้อง ใกล้ชิด กับทักษิณทั้งนั้น นะครับที่เป็นขบวนการล้มล้างและปกครองล้มล้างการปกครองนะครับส่วน กลุ่มม็อบที่ออกมาเคลื่อนไหวในยุคหลังนะเป็นม็อบเสื้อแดงเนี่ยนะมีพรรคการเมืองเสื้อส้มเป็นผู้ดำเนินการเนี่ยนะใช้สัญลักษณ์สีส้มการเมืองมีสัญลักษณ์สีเป็นสำคัญนะฮะ ในการเคลื่อนไหวมุ่งเป้าหมายในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลักเนี่ยและทำทีว่าส้มกับแดงเนี่ยคนละพวกกัน ขัดแย้งกันคนละฝ่ายกัน แต่ความจริงแล้ว เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองแยกกันอยู่รวมกันตี นะครับเพื่อมีเป้าหมายในการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ให้พวกเขาให้ตัวเขามีอำนาจสูงสุด ในการปกครองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป